สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวนะครับ วันนี้ Sony นะครับมีเกมมาแจกฟรีนะครับถึง 2 เกมให้ พวกเรานะครับในช่วงเวลาที่เราต้องอยู่บ้านกันนะ โดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมาชิก PlayStation Plus นะครับ ใครที่มีเครื่อง PlayStation นะครับ สามารถรับเกมนี้ไปได้ฟรีๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะฮะ PlayStation Store นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เรื่อยๆนะครับที่ Popular นะครับ นี่นะฮะแล้วเราก็จะเห็นว่ามี แบนเนอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับ Play at Home นะครับ เราสามารถโหลดเกมฟรีได้ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับผม พอเราเข้าไปปุ๊บนะฮะ ก็จะมี 2 เกมให้เราเลือกนะครับ แน่นอนนะครับว่าเกมที่เป็นไฮไลท์ก็คือเกมนี้นะครับ เป็น Exclusive นะครับของ PlayStation 4 นะ Uncharted The Nathan Drake Collection นะครับ ก็จะมีทั้ง 3 ภาคเลยนะครับ 1 2 3 มาให้เราได้เล่นกันเลยนะฮะ ก็คือ Drake's Fortune นะครับ Among Thieves นะครับ แล้วก็ Drake's Deception นะฮะ แล้ว ถ้าใครมี PlayStation Plus นะครับ จริงๆ แล้วก็สามารถโหลดภาคใหม่มาเป็นภาค 4 ก็จะเล่นต่อเนื่องกันไปยาวๆนะครับ 4 ภาครัวๆนะครับ ก็ไปโหลดกันมาได้นะฮะ เกมนี้นะครับ หลายคนพูดว่าเป็นที่สุดแห่งประสบการณ์บน PlayStation นะครับ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ เพลินๆนะครับผมแจกฟรี เกมนี้เป็นเกมอินดี้นะครับ แต่ว่าชื่อดังพอสมควรนะครับ ชื่อว่า Journey นะครับ เกมนี้ก็ดังสุดๆนะครับ ในช่วงหลายปีก่อนนะ แล้วก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับ ถ้าใครอยากจะ ค่อยๆท่องไปในโลกทะเลทรายอันเวิ้งว้างนะครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่าโลกนี้เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ เป็นเกมที่อาจจะไม่ได้แอคชั่นตื่นเต้นมากนะครับ แต่ว่าในภาวะที่เครียดๆแบบนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้นะครับ ก็ เป็น 2 เกมนะครับที่ไปโหลดกันได้ย้ำอีกทีว่าทุกคนที่มีเครื่อง PlayStation สามารถโหลดได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมี PlayStation Plus นะ น่ารักนะครับ เป็น ความรู้สึกดีๆนะครับ ที่แฟน PlayStation จะได้รับนะ ตอนนี้เราได้เกมแจกฟรีจริงๆนะครับ ในช่วงเวลาที่ทุกคนก็อยากได้เกมใหม่มาเล่น ก็หวังว่าจะมีความสุขกันนะครับ ผมแมวนูนี่ลาไปก่อนครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ